สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาถูกราคาประหยัดกัน ใครกำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาเบาๆ สบายกระเป๋าอยู่บ้างครับ วันนี้มาอัปเดตกัน สอง รุ่น เป็น Toyota Fortuner ทั้ง สอง รุ่นนะครับ โฉมปี สองพันสิบ และก็โฉมปี สองพันสิบสอง นี่ครับ คันนี้เป็นตัวจดปี สองพันสิบ จะเป็นตัวไฟหยักหน้ายักษ์ เครื่องดีเซล สามพัน ออโต้ โฟร์ wheel เหมือนกันนะครับ ราคาสุดพิเศษเลย คันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคาไม่ถึง สี่แสน นะครับคุณผู้ชม รถครอบครัวจากราคาล้านกว่า เหลือไม่ถึง สี่แสน คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับตัว ปีจด สองพันสิบ คันนี้นะครับ นี่ครับ Toyota Fortuner โฉมหน้ายักษ์ เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel ดีเซล นะครับ แล้วก็หน้าแชมป์คันนี้ปี สิบสอง สามพัน โฟร์ wheel ดีเซล เหมือนกันนะครับ ขยับเปลี่ยนโฉมมานะครับ มาปรับเป็นโฉมหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง ราคาเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห นี่ครับ คุ้มมากๆทั้งสองคันนี้นะครับ ต่างกันประมาณ หนึ่งแสน บวกลบนะครับ นี่ปี สิบสอง นะครับ หน้าแชมป์ อันนี้จดปี สองพันสิบ นะครับ หน้ายักษ์ โอ้โห ทั้งสองคันนี้ราคาดีมากครับคุณผู้ชม ใครชอบคันไหนนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย วันนี้แจ้งข่าวดี สอง คันนี้หลุดจองนะครับ หลุดจองแล้วก็มาอัพราคาปรับราคาพิเศษกันวันที่ สิบแปด นะครับ สิงหาคม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ โปรโมชั่นพิเศษจองล็อกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ราคาดีนะครับ ปี สองพัน สิบสอง แล้วก็ปี สองพันสิบ นะครับ Fortuner รถครอบครัวแบรนด์หลักยอดนิยมตลอดกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมไหนยุคสมัยไหนนะฮะ ก็เป็นที่นิยมแล้วก็ได้ราคาสุดพิเศษกันไปเลยนะครับ ราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ เอาไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ ใช้งานต่างจังหวัดก็ดีนะครับ มีคนถามกันมาเยอะว่า Fortuner โฉมแชมป์แล้วก็ตัว Fortuner ตัวหน้ายักษ์ วันนี้หลุดจองทั้งสองคันนะครับ คืนมัดจำให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะครับ จองเพียง หนึ่งพัน ล็อกราคาพิเศษไว้นะครับ มาอัปเดตกันใหม่วันที่ สิบแปด สิงหาคมวันนี้ นะ สิบแปด สิงหาคมนะครับ ตรงกับวันจันทร์นะ วันจันทร์นะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ ใครที่สนใจรีบด่วนเลย นะ สนใจรีบด่วนช้าไม่ทันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามจุดศูนย์ ดี วี ดี อ่า สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo คันนี้ Full Time โฟร์ Wheel Fortuner โฉมแชมป์นะครับ ปี สิบสอง ตัว โฟร์ Wheel สีบรอนซ์เงินเหมือนกัน ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัว Fortuner สามจุดศูนย์ V Full Time โฟร์ Wheel นะครับ โฉมหน้ายักษ์นะครับ ปี สองพันสิบ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สนใจรีบด่วนเลยนะ ราคาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งสองคันนี้กันนะครับผมเริ่มต้นที่ตัวหน้ายักษ์ก่อนนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้นะครับ ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว เดิมโรงงานยางปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้น บันไดข้างสีดำ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับเขาเรียกว่าสีบรอนซ์เงินออกแบบบรอนซ์ทองบรอนซ์เงินนี่แหละนะที่เราคุ้นเคยกัน กระจกมองข้างเป็นโครเมียม พับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวบริเวณตรงแก้ม นะครับรุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับผมนี่ครับมีกระจกมองมุมด้านซ้ายให้ด้วยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับแม็กสิบเจ็ดนิ้วสียาง สองหกห้าทับหกห้า นะครับไฟหน้าให้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับไฟตัดหมอกแล้วก็หน้ายักษ์ไฟยักษ์แบบนี้ นะครับ นี่คือเจ้าหน้ายักษ์นะครับ จดปี สองพันสิบ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เป็น full wheel เป็น four wheel ด้วยนะครับ four wheel แบบ full time four wheel นะครับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะราคานี้สนใจรีบด่วนเลย นะครับคุณผู้ชม เลขไมล์คันนี้วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมรถสวยถือว่ายังใช้งานน้อยอยู่สำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ รอบคันสวยเดิมนะล้อมงล้อแม็กไม่มีรอยเบียดบันไดข้างไม่มีรอยเบียดกระจกมองข้างโครเมียมเดิมโรงงานพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า นะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับตัวหนังสือตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับมือจับเป็นโครเมียมกุญแจนะครับเป็นรีโมท กุญแจเป็นรีโมทนะครับนี่ครับซ้ายขวา หน้าหลังล้อแม็กต่างๆไม่มีรอยเบียดเลย ยางปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นด้วยไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยาง หลังคามีราวหลังคาให้ไปเพิ่มเติมเสริม rack หลังคาได้นะครับคุณผู้ชม เผื่อว่าใครต้องการแบบ adventure หน่อยลุยๆ เสริม rack สไตล์ทูเล่ได้นะครับ ขนสัมภาระด้านบนนะครับลุยๆได้พอคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel จะขึ้นเหนือล่องใต้โอ้โห สบายเลยบนเขาบนดอยนะครับจะขี่ไปดูไร่ชานะครับทางเหนือหรือจะลงใต้ได้หมดครับ สามพัน โฟร์ wheel นะครับตอบโจทย์ทุกสภาพถนนเลยแล้วก็ราคาดีด้วย ย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจรีบด่วนนะครับคันนี้ นี่ครับเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งเบาะหลังสามารถพับเก็บแล้วก็แขวนข้างได้ นะครับระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยอ่ะน็อตฝาท้ายเดิมนะครับร่องเดิม เหลี่ยมเดิม นะครับน็อตฝาท้ายเดิมร่องเดิมเหลี่ยมเดิมนี่ครับสวยๆเลย นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับคันนี้เป็น วี เอส ซี แล้วนะครับ สามจุดศูนย์ วี นะครับ Auto โฟร์ Wheel นะครับ จด สองพันสิบ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับราคาไม่ถึง สี่แสน บาท เบาะหนังสีเบจสวยๆนะครับคอนโซลสวยนั่งสบายกว้างขวางสะอาดสะอ้านหรูหรา ในราคาสุดพิเศษนะแปะลายไม้มาด้วยครับนี่ครับมีที่พักแขน นะครับระบบแอร์เพดานนะครับมีควบคุมระบบแอร์นะครับบริเวณแถวที่สองมีปรับพัดลมแอร์ด้วยนะครับ นี่ครับสวยงามเลยคันนี้ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคย นะครับมือจับโครเมียมนะครับมาดูฝั่งคนขับกันนะฮะแน่นอนครับฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าหนึ่งตัวฝั่งคนขับ เบาะสวยปรับสภาพให้เรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานเหมือนได้รถใหม่เลยในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนี่ ราคารถเก๋งนะครับแต่ได้รถครอบครัวรุ่นใหญ่เลยเจ็ดที่นั่งนะครับรถใหม่ ราคารถใหม่ล้านกว่าบาทแน่นอนครับคุณผู้ชมนี่ครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์ด้วย Security นี่ครับ สัญญาณการขโมยนะครับ มีครบเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า สี่ บานออกไฟฟ้าหมดออโต้หนึ่งบาน กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับ พวงมาลัย multifunction แน่นอน สี่ ก้านนะครับ มี cruise control เกียร์ออโต้สี่ speed เกียร์ โฟร์ wheel ระบบแอร์ออโต้นะครับ แปะมาด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงจะเป็น built-in เดิมโรงงาน ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับ นี่ครับ มาสตาร์ทรถดูเลย นี่ครับคุณผู้ชม รถสตาร์ทติดง่ายนะครับ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โล แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไฟต่างๆติดครบหมดนะครับ นี่ฮะ เพดานสวย เบาะสวย ห้องโดยสารสะอาดนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ลูกค้าใช้งานแบบยาวๆ สบายใจหายห่วงนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆนะครับพวงมาลัย multifunction ยังใช้งานทุกฟังก์ชันเลยนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียง นี่ครับ เห็นไหมฮะอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับคุณผู้ชมพวงมาลัย มี cruise control ตั้งค่าล็อกความเร็วด้วยเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โล ระบบแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับ ที่จุดบุหรี่ Traction Control ปุ่มเปิดแอร์หลังต่างๆ อยู่ครบหมดเลย Parking Sensor นะ Power Outlet Console จะเป็นเทา คิ้วลายไม้ตัดด้วยสีเบจนะครับ สวยงาม จากราคาหน้าป้ายนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ขายวันนี้หลุดจองนะครับ อัปเดตกันราคาสุดพิเศษกันไปเลย ต้อนรับวันที่ สิบแปด สิงหาคม จองเพียง หนึ่งพัน ล็อกราคานี้ไว้เลยครับ จากราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ สามแสนเจ็ด อ่า สามแสนเก้าหมื่น นะฮะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับ เหลือ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน สำหรับใครที่สนใจจองให้ทันนะ นี่ครับ ราคาพิเศษเลย น่าใช้มากๆนะครับสำหรับรถรุ่นใหญ่นะครับ รถครอบครัว เจ็ดที่นั่งมีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยนะครับ มีเด็กๆต่างๆนะครับ ก็สามารถนั่งสบาย และแถมราคาดีด้วยนะ ไม่ต้องไปจ่ายเป็นล้าน เหลือ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมราคาไม่ถึง สี่แสน ได้รถคันนี้ไปใช้งานสบายใจนะฮะ แล้วกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี ดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี service จากทางร้านอีก สาม เดือน เก้าสิบ วันนะครับ ตรวจเช็คทุกจุดพร้อมใช้งาน นี่ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ น่าใช้งานครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ด้วยนะครับคุณผู้ชม คันนี้เครื่องเครื่องทนเกียร์ทนนะครับ เครื่องทนเกียร์ทนใช้ยาวๆ สบายใจหายห่วงนะครับ ปรับดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์ได้นะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ปรับเพิ่มปรับลดแสงได้นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้า สี่ บานออโต้ฝั่งคนขับเป็น one touch นะครับ ขึ้นลงกดค้างทีเดียวนะ ขึ้นก็กดค้างทีเดียว แล้วก็ปล่อย นี่ครับ ขึ้นลงง่ายๆ กระจกมองข้าง พับไฟฟ้านะฮะ ปรับองศาไฟฟ้า นี่ครับ ครบเลย นะครับจากราคาหลักล้านเหลือ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะไม่ถึง สี่แสน บาท คุ้มมากๆคันนี้ใครสนใจคันนี้ล็อกจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับล็อกราคานี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับถ้าช้าเสียดายมากๆเลยคันนี้นะฮะไม่ทันนี่เสียดายเลย นะฮะหน้ายักษ์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ หลายๆคนสอบถามกันมาเยอะมากสำหรับตัวหน้ายักษ์ นะครับวันนี้เอามาปรับราคาพิเศษเลยนะฮะ สามแสน นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจรีบด่วนเลย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ รถสวยนะครับรถสวยการันตีโครงสร้างเดิมนะครับเนี่ยฮะ ภายนอกภายในสวยเดิมนะครับ วนให้ดูรอบคันกัน นะครับนี่ฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจรีบเลยนะครับราคาพิเศษด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้สองจุดล้อยางอะไหล่ต่างๆก็อยู่ครบไฟท้ายติดครบหมด นะครับเครื่อง สามพัน ดีเซล ออโต้ โฟร์วิว นะครับสองพันสิบนะฮะสองพันสิบ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับนี่ฮะ แอร์เย็นฉ่ำภายในกว้างนั่งสบาย นะครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับ มีผู้สูงวัยนะครับใช้งานต่างจังหวัดพาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพไปหาหมอนะครับรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างนะครับเชียงรายเชียงใหม่ล่องใต้ได้หมดเลย เนี่ยครับก็เรียกว่าลดราคาประหยัดน่าใช้งานเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องเพิ่มเติมครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูเรื่องของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับ ดี โฟร์ ดี เครื่องเดิมโรงงานเลยเครื่องสวยนะครับพร้อมใช้งานแบตเตอรี่นะครับพร้อมใช้งาน จี เอส เพจเดิมมอกเดิมอยู่ครบเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนขอบยางต่างๆนะครับสติกเกอร์ระบบเครื่องปรับอากาศต่างๆนะครับตัวปั๊ม โตโยต้าเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับกรองอากาศน้ำยาหล่อเย็นหม้อเบรกต่างๆนะครับนะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อต่างๆไม่มีผุ นะด้านล่างส่องให้ดูเลยนะฮะไม่มีผุ คานหน้าเดิมโค้ดตัว R ตัว L ซ้ายขวาก็ตัวเลขห้าตัวบริเวณคานหน้ารุ่นนี้จะมีตัวโค้ดตัวเลขห้าตัวนี่ครับเดิมโรงงานเลยนะครับเจ็ดสองสี่สี่หกนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมรอยกัดสีจากขอบยางยังอยู่ครบนะครับโค้ดตัว R ตัว L ซ้ายขวานะครับฝั่งซ้าย L ฝั่งขวาตัว R นะครับใครสนใจคันนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทราคาสุดพิเศษเลย Toyota Fortuner รุ่นหน้ายักษ์ไฟยักษ์ นะที่ทุกคนตามหากันนะครับราคาไม่ถึง สี่แสน บาทราคาพิเศษจองล็อกราคานี้เพียง หนึ่งพัน บาทจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดว่ากันนะครับสนใจรีบด่วนจองให้ทันนะครับวันนี้มาอัปเดตกันวันที่ สิบแปด สิงหาคมกับราคาพิเศษรถครอบครัวรุ่นใหญ่ราคาเบาๆนะครับราคาเหมือนอีโคคาร์เลยนะฮะแต่ได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับคุ้มนะครับฝากด้วยสำหรับคันนี้นะครับ มาคันที่สองกันนะครับสำหรับตัวหน้าแชมป์ นี่คือรุ่นโฉมแชมป์นะครับตัวเริ่มแรกๆที่ปรับโฉมเป็นโฉมแชมป์ปีสิบสอง นี่ครับ หน้าตากระจังหน้าปรับขึ้นมาอัปเกรดขึ้นมาทันสมัยมากขึ้นนะครับราคาคันนี้ก็เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับขยับขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสน นะครับขยับขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสน นะครับบวกลบได้เป็นโฉมแชมป์นะครับเป็นตัว โฟร์ wheel นะครับเครื่องดีเซล สามพัน โฟร์ wheel คันนี้ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าเป็นลายใหม่นี่ครับกระจังหน้าโฉมแชมป์แบบนี้เป็นโครเมียมแบบนี้แล้วก็มีตัวระบายอากาศนะครับตัวรถสีบรอนซ์เงินเหมือนกันมีที่ฉีดไฟหน้าด้วยนะครับตัวนี้ปรับโฉมแล้วก็มีที่ฉีด ล้างไฟหน้าให้สำหรับตัวขับ สี่นะครับนี่ครับแล้วก็ไฟตัดหมอกจะมีกรอบดำนะครับคิ้วดำกรอบดำ แบบนี้ครับ นี่ครับปรับโฉมมานะครับโฉมแชมป์เรียกว่าโฉมแชมป์ตัวแรกๆเลยที่ปรับโฉมไม่ได้เชนจากตัวหน้ายักษ์มาเป็นหน้าแชมป์ นี่ครับ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานเป็นลายใหม่เป็นลายนี้เป็นลายซี่นะครับ นี่ครับล้อแม็กลายซี่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แม็กจะเป็น สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันนะฮะสิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันดิสเบรกคู่หน้าดำเบรกหลังบันไดข้างดำเหมือนกัน แล้วก็โฉมแชมป์จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วนะครับแล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับรถนะครับปรับโฉมใหม่นะครับ นี่ครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามือจับโครเมียมเบ้ากันรอยคันนี้จะถอดออกนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า เจ้าของเดิมไม่ได้ใส่ของแท้มาเราถอดออกไปเพราะมันขึ้นสนิม นะครับถอดออกนะครับคันนี้ถอดออกนะใส่ให้ใหม่ นะครับแล้วก็ตัวขอบยางรีดน้ำต่างๆนะครับคิ้วกันสาดต่างๆให้มาครบเลยนะราคาสุดพิเศษเลยคันนี้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะครับโฉมหน้าแชมป์ สามจุดศูนย์ นะครับเป็น สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะครับคันนี้ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็เป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เป็น วี เอ็น Turbo แล้วนะครับโฉมแชมป์จะปรับเป็น วี เอ็น Turbo แล้วก็เป็น Full Time โฟร์ Wheel นะ สามจุดศูนย์ วี นะครับขับ สี่ เป็นตัว วี เอ็น Turbo คือ Turbo แปรผันตามอัตราเร่งนะครับคันนี้ มีกล้องให้แล้วสำหรับโฉมแชมป์นะครับมีกล้องมองหลังเพิ่มมาให้แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบโดนัทแบบนี้ นี่ครับ ไฟท้ายเป็นโดนัทแล้วสำหรับโฉมแชมป์นะครับเป็นรูปโดนัทแบบนี้ นี่ครับคิ้วโครเมียมด้านหลังก็จะมีฟอนต์ตัวหนังสือ นี่ครับแบบนี้ อ่านี่ครับไฟท้ายโดนัทซ้ายขวา นี่ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับราคาราคารถใหม่ลองไป search ดูนะครับล้านสามล้านสี่ มีแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะ วันนี้เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะจะสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ คันนี้ใส่พรมนะครับพรมยางแบบนี้ลายกระดูกแบบนี้นะฮะใส่มาให้ด้วยสีดำ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับระบบแอร์เป็นแอร์ราวเหมือนกันนะครับภายในเป็นสีเบจเหมือนกันเลยนะครับปรับโฉมนิดหน่อยสำหรับภายในเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมกัน ฝาท้ายเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับฝาท้ายเดิมโครงสร้างเดิมๆกันเลยทีเดียว นี่ครับฝาท้ายเดิมๆนะ เม็ดอาร์คซีลเดิมต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ ล้อยางอะไหล่ต่างๆก็อยู่ครบนะครับคันนี้นะฮะนี่ครับมีกล้อง นะครับคันนี้เพิ่มเติมตัวกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องมองหลัง นะครับกล้องมองหลังนี่ครับ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ด้านในนะครับมาดูกัน ก็เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับด้านในนี่ครับคุณผู้ชม เบาะหนังสีเบจนะครับ แผงควบคุมกระจกจะเป็นดำแล้วแบบนี้นะเป็นดำแล้วก็เพดานนะเพดานจะเป็นระบบแอร์เพดานนะครับระบบแอร์เพดานนี่ครับ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับรถสามแถวเจ็ดที่นั่ง เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมเกียร์ออโต้สนใจรีบด่วนเลยนะครับเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับคอนโซลนะจะเป็นเทาตัดด้วยสีเบจแล้วก็นะครับชุดเครื่องเสียงจะเป็นแบบ ดี วี ดี แล้วนะครับเป็น ดี วี ดี กล้องมองหลังระบบแอร์ออโต้นะครับ สี่แสนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ลดจากราคาหน้าป้ายจาก สี่เก้าห้า นะครับคุณผู้ชมเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหเรียกว่า save เงินไปได้อีก สองหมื่น บาทราคาสุดพิเศษเลยนะครับ สี่เจ็ดห้า นะครับ สี่เจ็ดห้า จองล็อกราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจองก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยนะฮะโฉมแชมป์นี่ก็น่าใช้งานนะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel โฉมแชมป์เหลือ สี่เจ็ดห้า นะครับส่วนคันนี้ สามเก้าห้า นะครับโฉมหน้ายักษ์ สามเก้าห้า คันนี้ สี่เจ็ดห้า เอาไปเลยนะครับจองก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับจองให้ทันนะนี่ครับใครสนใจรีบด่วนเลยเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูระบบต่างๆภายในระบบแอร์เลขไมล์กันหน่อยครับคุณผู้ชมนี่ครับเบาะไฟฟ้านะครับได้เบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านี่ครับหนึ่งตัวนี่ครับแผงประตูควบคุมกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ Security สัญญาณขโมยกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีตัวปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเดินใหม่แล้วก็ตัวฉีดล้างไฟด้านหน้านะครับพวงมาลัยนะครับยังคงเป็นสีก้านนะครับพวงมาลัยสีก้านแบบนี้ปรับโฉมใหม่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัว multifunction cruise control นะครับนี่ครับ cruise control มีบลูทูธให้เรียบร้อยแล้วคันนี้มีกล้องมองหลังระบบเกียร์ออโต้นะครับมาสตาร์ทรถดูกันหน่อยว่าเลขไมล์ใช้งานไปกี่กิโลเมตรนะครับคันนี้ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับจอนี่ครับโอ้โหจอโตโยต้าเดิมๆเลยนะจ๊ะนี่ครับคุณผู้ชมจอโตโยต้าเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมใครสนใจคันนี้นะครับรีบด่วนนี่ครับกล้องถอยนะครับกล้องถอยนี่ครับเครื่องเสียงนะครับวิทยุ ซี ดี นะเป็นเล่น ดี วี ดี ด้วยดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับไฟส่องสว่างแบบนี้นะครับที่ใส่แว่นตานะครับ นี่ครับ ที่บังแดดมีกระจกให้กระจกมองหลังปรับ manual นะครับคันนี้ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโลนะครับนี่ครับ มีตัว notice ต่างๆนะครับตรงนี้นะก็คลาสสิกมากๆเลยนะครับ กระจกมองข้าง พับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับแล้วก็กระจกสี่บานเป็นออกไฟฟ้าหมดเลยออโต้ฝั่งคนขับ ไหลลื่นดี นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลย นะครับแผงประตูก็จะเป็น two-tone นะ สีเทาด้านบนแล้วก็สีเบจนะครับแปะมาด้วยคิ้วสีดำนะครับระบบ Air Auto ดี วี ดี เครื่องเสียงเกียร์ โฟร์ Wheel นะครับมี ที่จุดบุหรี่ Traction Control ปุ่มแอร์หลังนะครับ Power Outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับที่ใส่ของต่างๆเบรกมือ manual นะครับเก๊ะใส่ของเป็นสีเทา ด้านหลังนั่งสบายระบบแอร์เป็นแอร์เพดาน ไฟส่องสว่างนะครับนี่ครับติดครบหมดนะ นี่ครับแอร์หลังนะครับ แอร์หลังเปิดได้นะครับคุณผู้ชม แอร์เย็นสบายเลยช่ำๆนะฮะช่ำๆไมล์แสนเจ็ดนะครับราคาเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆคันนี้จากราคาหน้าป้ายสี่เก้าห้าลดไปอีก สองหมื่น เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสนใจรีบด่วนนะ จะจัดแน้นจะซื้อสดอย่างไรแจ้งมาได้เลยนะครับสองคันนี้น่าใช้มากๆ Fortuner นะครับ Toyota Fortuner เป็นรถที่น่าใช้ครับขายดียอดนิยมตลอดกาล ทุกยุคทุกสมัย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูระบบไฟกันนะครับคันนี้แล้วก็ไปดูห้องเครื่องปิดท้ายกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับไฟท้ายนะครับคันนี้ก็เป็นโดนัทนะยางเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยสี่เส้นเลยนะครับคุณผู้ชมคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะ นี่ครับ ไฟก็จะมีออโต้นะครับคุณผู้ชมไฟมีออโต้ด้วยนะครับ ดูกันไฟมีออโต้ด้วยนะนี่ครับ ไฟถ้าเราเปิดสุดจะเป็นออโต้นะครับคุณผู้ชม ออโต้ถ้าเราเปิดสุดเนี่ยก้านไฟจะเป็นออโต้เราต้องเปิดแก๊กสอง แบบนี้ แก๊กสอง นี่ครับไฟท้ายโดนัทนะครับติดครบหมดนะครับ นี่ครับไฟท้ายโดนัทนะครับคุณผู้ชม สนใจรีบด่วนเลยนะฮะสนใจรีบด่วนคันนี้ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยครับคุณผู้ชม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนบันไดข้างสีดำนะครับไฟเลี้ยวจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ไฟหน้าไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เลนแล้วนะครับนี่ครับ ตัวโปรเจคเตอร์เลนเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ส่วนไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดไส้สีส้ม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องเพิ่มเติมครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูเรื่องโครงสร้างห้องเครื่องของคันนี้กันนะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็น วี เอ็น Turbo แล้วนะปี สิบสอง โฉมแชมป์เป็น วี เอ็น Turbo Turbo แปรผันตามอัตราเร่งนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อน ยังสวยยังใสอยู่เลยนะครับคันนี้เครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับนี่ครับแก้มต่างๆก็เดิมๆหมดเลยนะครับปั๊มเบรก เอ บี เอส ต่างๆซุ้มล้อต่างๆไม่มีขึ้นสนิมนะครับ กรองอากาศน้ำยาหล่อเย็นโค้ดนะครับฝั่งขวาจะเป็นตัว อาร์ นะครับนี่ครับตัวเลขนะครับห้าตัว หนึ่งหกสองสองเจ็ดนะครับ นี่ครับ ซ้ายขวา นะครับโค้ดเดิม นะครับแล้วก็เพจเดิมนะครับเพจเดิมโรงงานมอกเดิม นี่ครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับตัวปั๊ม ฝากระโปรงนะครับ Toyota อยู่ครบ อ่าครับคันนี้ใครสนใจรีบขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะย้ำคันนี้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง นะครับราคาขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจากราคาหน้าป้าย สี่เก้าห้า คุ้มครับคันนี้รถใหม่ราคาล้านสี่ล้านห้ามีแน่นอนสำหรับตัว สามพัน โฟร์วิว เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไม่แสนเจ็ด ส่วนหน้ายักษ์คันนี้ก็ราคาสุดเบาๆเลยนะฮะราคาเหลือ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามจุดศูนย์ โฟร์วิว เหมือนกันนะครับจดปี สองพันสิบ น่าใช้ทั้งคู่วันนี้เอารถสวยราคาประหยัดมาอัปเดตกันหวังว่าทุกคนจะถูกใจนะครับใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก รายละเอียดมีเพิ่มเติมไว้ด้านล่างนะครับเข้าไปดูได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับจองล็อกรถล็อกราคานี้ราคาดีสุดเลยนะครับเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจองก่อนได้ก่อนสวัสดีครับ